ครับคุณพัฒน์คุณนิติรัตน์คุณสัตย์พงศ์ครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมทั้งรองนายกรัฐมนตรีทั้ง 5 ด้านแถลงผลการดำเนินงานในรอบ 3 เดือนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายไปกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อวันที่ 12 โดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาประเทศในทุกด้าน ซึ่งขณะนี้ครับก็ยังมีการเร่งผลักดันการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปประเทศไทยครับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมรองนายกรัฐมนตรีทั้ง 5 ด้าน คือความมั่นคงเศรษฐกิจด้านสังคมต่างประเทศ และด้านกฎหมายแถลงผลการทำงานของรัฐบาลในรอบ 3 เดือนที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล หลังจากนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อสนช.เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งรัฐบาลได้เร่งแก้ไขปัญหาต่างๆให้สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าร่วมกับ 20 กระทรวงได้ร่วมผลักดันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทั้งด้านปัญหาสังคมผลกระทบด้านกฎหมายความมั่นคงอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างประเทศซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำเป็นพิเศษในเรื่องการปฏิรูปและสร้างความปรองดองสมานฉันท์ภายในประเทศว่าเป็นหน้าที่ของคนทุกคนที่ต้องช่วยกันเพราะหากไม่ร่วมมือกันประเทศชาติก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ครับ หลังจากนั้นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้สรุปผลการดำเนินงานการบริหารราชการแผ่นดินและการผลักดันนโยบายของครม.และคณะรักษาความสงบแห่งชาติด้านความมั่นคงว่าได้จัดตั้งศูนย์แก้ไขปัญหาความมั่นคงแบบบูรณาการมากขึ้นเพื่อทำหน้าที่แก้ไขปัญหาความมั่นคงเร่งด่วนเฉพาะหน้ามุ่งเน้นการแก้ปัญหาด้านการรักษาความปลอดภัยรักษาความสงบทั้งชีวิตและทรัพย์สินความยากจนความเป็นธรรมทางสังคมรวมถึงการจัดระเบียบสังคมซึ่งมีภาพรวมการทำงาน 3 เดือนคือการแก้ไขปัญหายากจนโดยได้น้อมนำ พระราชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาลดความเหลื่อมล้ำและความเป็นธรรมในสังคมเพื่อสร้างความเท่าเทียมและความเป็นธรรมด้านกฎหมายให้ความสำคัญกับการบริการประชาชนเช่นการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมที่สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนไปแล้วกว่า 278,000 เรื่องหรือคิดเป็นร้อยละ 91 เรื่องราวร้องทุกข์ที่ประชาชนได้เข้ามาร้องเรียนกับรัฐบาลครับ นอกจากนี้รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลยังได้สรุปภาพรวมการแก้ไขปัญหานี้ว่าได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวยางพารามันสำปะหลังการดำเนินการเรื่องอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลตลาดเกษตรกรมาตรการแก้ไขปัญหาผลกระทบภัยแล้งการพักชำระหนี้ของเกษตรกรรายย่อยการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมด้านพลังงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารรวมถึงกฎหมายที่คณะรัฐมนตรีได้เสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติโดยได้ มีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจไทยประมาณการเติบโตไตรมาสที่ 4 ประจำปี 2557 เติบโตขึ้นเป็นร้อยละ 3 เพิ่มปริมาณการเบิกจ่าย กว่า 640,000 ล้านบาท ส่วนรองนายกด้านความมั่นคงยงยุทธยุทธวลยังได้สรุปผลการทำงาน ว่ามีนโยบายที่ได้ดำเนินการคือการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม การเข้าบริการ ของภาครัฐ รวมถึงการสร้างความเข้มแข็งด้านการศึกษา การสร้างอาชีพและการปราบปรามการค้ามนุษย์ โดยให้ความยั่งยืนทางสังคมด้วยการพัฒนา นอกจากนี้ครับรองนายกรัฐมนตรีด้านต่างประเทศพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ยังได้บอกถึงความเชื่อมั่น ว่าได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างประเทศหลังจากที่ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและคสช.ได้สร้างความน่าเชื่อถือกับชาวต่างชาติเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะที่ผ่านมารัฐบาลได้ส่งเสริมศักยภาพด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคงและวัฒนธรรม ซึ่งได้รับโอกาสในการร่วมหารือประชุมกับนานาชาติเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ผลการดำเนินงานด้านกฎหมายรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองาม บอกว่าเรื่องนี้มีความสำคัญที่จะให้สังคมสามารถอยู่รวมกัน และปรองดองกันได้ภายใต้กฎกติกาที่ต้องเคารพ เช่นการผลักดันลดความเหลื่อมล้ำ การป้องกันปราบปรามยาเสพติด อาชญากรรม การป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันในภาครัฐ และกฎหมายต่างๆ ที่จะมีการเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับ